ไปเชน
หืม
ตกลงว่ามึงได้งานใหม่ยังเนี่ย
ยังไม่ได้เลยวะเดี๋ยวนี้งานสบายหายากมากเลย
งานสบายหายากยังไงวะ ขันใบเดียวไปนั่งนั่งนอนนอนเขาเดินผ่านมาให้ตังค์แล้ว
มาขอทานไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละงานสบาย
สบายเกิน เฮ้ย ไอเชนแล้วแฟนมึงเป็นไงบ้างวะ ไม่ได้ยินข่าวนานเลย
เออเป็นไงบ้างวะ
เออเล่าให้พวกกูฟังหน่อยดิ
อืม แฟนกูเลิกแล้วว่ะ
เฮ้ย ทำไมอ่ะ เขาทนกันไม่ได้ถึงกับบอกเลิกเลยเหรอวะ
ก็แย่แล้วกูบอกเลิกเองอ่ะ
เฮ้ย
มันงี่เง่าเกิน
ผู้หญิงเรื่องเนี้ย มึงต้องเข้าใจว่ะ ทำไมมึงไม่งอเขาวะ
จริงๆจริงๆกูก็อยากเลิกว่ะมันเป็นภาระช่วงนี้อยากอยู่คนเดียว
แล้วไม่ได้ติดต่อกันเลยเหรอวะ
ไอเดี๋ยวมึงก็ถามโง่ๆเขาเลิกกันแล้วเขาจะติดต่อกันได้ยังไงวะ
กูก็แค่เสียดายแทนว่ะ
มึงไม่ต้องไปเสียดายแทนเลย มึงอะหลายรอบละ
เฮ้ยกูขอโทษว่ะเฮ้ย
หลายรอบละ เดี๋ยวนะ
โทรศัพท์ โทรศัพท์ใคร
นะ
อะไรวะ
ไม่รู้หาดิ
โทรศัพท์อะไร
เสียงมัน
ฟังดิ
อยู่แถวนี้ว่ะ
เจอละโทรศัพท์กูเองเอ้าโทษทีโทษที ฮัลโหลแม่ ครับแม่กำลังทำโอทีอยู่ ยังเก็บของเลยเนี่ย
เดี๋ยวโทรศัพท์กู
กำลังเก็บของเลยเนี่ยลืม เก็บของเนี่ยแม่กำลังจะกลับบ้านละ
เฮียนี่จะเป็นขโมยนะ
ครับ
เฮ้ย เดี๋ยวจะไปแล้วเหรอ
เออแม่กูโทรมาว่ะ กูอยากอยู่ต่อด้วยแม่กูด่าละ
โอ้ยทิ้งกันง่ายๆอย่างนี้เลยนะ
มาละ โอเค
เอ้า แล้วจะไปไหนอ่ะ
เข้าห้องน้ำแป๊บนึง
กูว่านะเว้ยแม่งต้องเข้าไปเติมแป้งกับทาปากเพิ่มแน่ๆเลยว่ะ
อยู่แค่นี้เนี่ยนะ ผู้หญิงสมัยนี้จริงๆเลยว่ะ
แกผมมันเสียมากเลยอ่ะ
ฮะ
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 ฉันกลับบ้านก่อนได้ปะ
ผมเสียแล้วเกี่ยวอะไรกับก่อนอ่ะ
ฉันต้องรีบกลับไปนอนเว้ยหน้าฉันสวยแต่ผมฉันไม่สวยอ่ะฉันไม่ได้หรอกนะ
โอ้ โอ้
ไป
ง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ
ชีวิตแม่งง่ายมาก
มาไวไปไว
เอออะไรไม่รู้เยอะแยะวุ่นวาย ขอนอนก่อนได้ไหมง่วงนอน
เออกูเล่นคอมต่อแล้วกัน
กี่โมงแล้ว
เที่ยงคืนแล้วอ่ะ อย่าบอกนะว่ามึงจะทิ้งกู
เฮ้ย กูไม่ทิ้งมึง กูเพื่อนมึงนะเนี่ย จะไปทิ้งมึงทำไมวะ
โอ้โหมึงแม่งเพื่อนแท้สุด
แน่นอน แต่ว่า พรุ่งนี้เรามีนัดกับแฟนเราไปดูหนังแต่เช้าอ่ะเพื่อน นี่แม่งเลยเวลานอนมา
ๆเมื่อกี้มึงเพิ่งพูดว่าไม่ทิ้งไม่ใช่เหรอ
ก็ไม่ทิ้งไง
อ่ะ
ก็เนี่ยอยู่เป็นคนสุดท้ายแล้วเนี่ย ให้กูไปเถอะนะ กูขอร้องละ
เออ
เดี๋ยวว่างๆจะมาเยี่ยมนะ หมดเวลาแล้วฉันคงต้องไป โชคดีเพื่อน
เชื่อป่ะออกไปอ่ะมึงโดนหมากัดแน่
ไม่โดนกู
ขอให้โดน
สาธุไม่โดนหรอก กูเก่ง โชคดีเพื่อน
เออเออ เฮ้ยนี่มึงกลับมาอีกเหรอวะ
เออ พากูเข้าบ้านหน่อยดิ
เออเออเออ
มีอะไรปะวะ
เปล่าไม่มีอะไรหรอก ไปเถอะ อ้าวแล้วพวกมึงกลับมาทำไมอีกวะ
โอ้ยของกูอ่ะแฟนกูพรุ่งนี้เขาไม่ว่างว่ะก็เลยไม่อยากรีบมานั่งตรงนี้ก่อนแล้วกัน
เมื่อกี้เพิ่งบอกว่าไม่ทิ้งเพื่อน
ก็ไม่ทิ้งเพื่อนไง
แล้วเอี่ยวมึงอะ มึงกลับมา
พอดี กูได้ข่าวว่า หลินรถชนปะวะ
หลินแฟนเก่ากูอะ
เออ
จริงปะเนี่ย
เป็นไงบ้างวะ
กูไม่รู้ได้ข่าวมามีไอ้เพื่อนกูโทรมาบอก
เฮ้ย
เฮ้ย
ไฟดับ
ดับได้ไงวะเนี่ย
ไม่เป็นไรมีไฟฉาย
เฮ้ยไปดู safety cut กูหน่อยดิ
เอาไปเลยไปไปด้วยกันหมดเลยปะเนี่ย
เออ
เฮ้ยเข้าห้องน้ำก่อนเลยกัน
เข้าห้องน้ำเออเจอกัน
เออ ปิด มองไม่เห็น
อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย จ่ายค่าไฟปะเนี่ย
จ่ายดิไว้บ้า งงเหมือนกันทำไมไฟดับ
นำดินำ มันก็ไม่น่าจะตัดปะวะ ตัดได้ยังไงอ่ะ
บินยังอยู่เลยเอาให้ดูได้
ตายเนี่ยนะ
ทำไมไฟต้องดับด้วยวะ อะไรวะ
อยู่เนี่ยส่องไฟหน่อยดิ
เช็คดิ เฮ้ยมันก็ยังเปิดอยู่นี่หว่า
สงสัยไฟตก เฮ้ยติดแล้ว
เฮ้ย อะไรวะ
เฮ้ยเดี๋ยว เป็นไรบอกวะ
ดูดิ เฮ้ย เปิดไฟ
เอียวอยู่ไหนวะ
เฮ้ย ไอเอียว เฮีย
เฮ้ยแม่งตายแล้วอ่ะ
ไอเอียวตายแล้ว
ไปแจ้งตำรวจดิ
เออแจ้งตำรวจ ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยไฟดับได้ไงวะ เดี๋ยวมึงยังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ซัน ไหนวะ ไหนวะ
3 2 1 action
เฮ้ยแกเป็นไรอ่ะ เฮ้ยทำไมตรงนี้แล้วเว้ยเฮ้ย เฮ้ยทำใจดีไว้เว้ย เฮ้ย